สวัสดีครับทุกคน และนี่คือเขาไข่นุ้ยครับ ผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงเหมือนกัน คือ อยากจะถ่ายแบบภาพตลอดเส้นทางของของการเดินทางครั้งนี้ให้ให้ดูเลยคือ แม่ง <laughs> คือ ไม่รู้จะพูดยังไงมันแบบ ไม่รู้ว่าตัวเอง แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะขึ้นมาถึงนึกออกไหมอยากจะให้เห็นเส้นทางตลอดเส้นทางจริงๆว่าแบบ โอ้โหโคตร <laughs> ไม่คิดว่าตัวเองจะขับขึ้นมาถึงอ่ะคือ ผมคิดว่าสำหรับชาวบ้านที่นี่เขาคงจะแบบ สบายๆเพราะว่าเขาเคยชินแต่สำหรับผมซึ่งเป็นมือใหม่แล้ว ขึ้นเพิ่ง กูเพิ่งเคยมาครั้งแรกเข้าใจไหมแล้ว ถนนแบบโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศถนนเส้นทางบางช่วง นะให้ดูเลยคือแบบ คุณคุณคุณเคยรู้สึกเหมือนแบบตัวเอง ตั้งใจอะไรสักอย่างแล้วมันประสบความสำเร็จไหม เออนั่นแหละแม่งความรู้สึกที่มาถึงเขาไข่นุ้ยคือแม่งประมาณนั้นเลยอารมณ์เหมือนแบบเราไปได้ไปเที่ยวดอยไปเที่ยว ภูเขาเส้นทางที่เขาบอกว่ามันหฤโหดมันยากมันลำบากเหมือนคนแม่ง ปีนถึงยอดเขาเอเวอเรสต์อะ แล้ว แล้ววันนี้ผมผมทำได้แล้วผมขึ้นมาถึงที่เนี่ย <laughs> นี่คือเส้นทางไปเขาไข่นุ้ยครับ นี่คืออยู่ระหว่างทางอีกเก้าร้อยเมตรเราก็จะถึงเป้าหมาย ข้างๆเป็นเหว <laughs> แล้วก็ป่า ขณะนี้ ห้าโมงจะครึ่งแล้วนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที อีกแป๊บนึงก็จะถึงแล้วเพื่อนๆ ไป ลุย จะถึงแล้ว อีกไม่นานครับ ขึ้นไปตรงนี้ก็ถึงละ แป๊บเดียว ฮู้ และนี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะ ทางด้านนู้นนะ เป็นทะเลชายหาด กว้างมาก ข้างบนอากาศดี ดีมากๆ ไม่มีอะไรเลยนะครับ คือบรรยากาศล้วนๆ เหมือนเราเข้ามาในสวนใครสักคนหนึ่งที่อยู่บนเขา แล้วตอนนี้คือมีแค่เราอยู่คนเดียว ก็กลัวอยู่นะ แต่ก็ <laughs> แต่ มันอธิบายไม่ถูกอะ อะ เนี่ยผมให้ดูภาพบรรยากาศแล้วกันนะครับ นี่คือบรรยากาศคร่าวๆ ท้องฟ้านะครับกำลังสวยแต่เมฆน้อย แล้วก็พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ผมคิดว่า โอกาสของผมมีไม่กี่ครั้งที่ผมจะได้มาที่นี่นะครับ เพราะว่ามันมัน ทรหดมากแล้วก็เส้นทางคือ ไม่รู้จะอธิบายไง กระเป๋า โอ้ล้มไปซะได้ โถ่เอ้ย โอ้ยปวดหลัง <laughs> วู้ฮู้ นี่เป็นเป้าหมายอีกที่หนึ่งที่ไม่ได้ไกลจากที่พักผมสักเท่าไหร่นะ แต่ แต่ความลำบากและเรื่องราว สตอรี่ ระหว่างที่เดินทางมาเนี่ย มันมันสุดยอดมาก โดยเฉพาะเนินสุดท้ายนี่คือแบบ ที่สุดแล้วอ่ะ คือในกล้องคุณอาจจะไม่เห็นนะ ถ้าเกิดว่าผมส่องไปทางนู้นทางด้านนู้นอ่ะ มันจะมีเส้นทางอยู่เว้ย แล้วไอ้เส้นทางที่ว่าคือลูกรัง ที่เป็นเนินสูงๆ หินนี่คือแบบ <laughs> นึกถึงผิวคางคกอ่ะ เออนึกผิวคางคกอ่ะหรือแบบ ตะปุ่มตะปุ่มตะปุ่มแล้วแบบ รถผมก็แบบ ตึกตัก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 ตลอดเส้นทาง ข้าวที่อยู่ข้างใน น้ำเปล่าที่อยู่ข้างในนี่คือแบบสะเทือนสะเทือนกล่องกล่องหลังรถอ่ะ เนี่ยในเนี้ย คือสะเทือนเลยนะ <laughs> สะเทือนมากแล้ว แล้วดูยางรถผมเนี่ย ผมอารมณ์เหมือนต้อง burn ยางไปไม่รู้จะกี่รอบอะยางผมอะ เนี่ยดู อันนี้ ดำดำเลยเดี๋ยวนะจิ้มให้ดู เนี่ย ดำเลย คือแบบ ไม่รู้ว่า ลงไปนี่จะต้องไปเปลี่ยนยางนอกหรือเปล่า burn หลายรอบมาก กลัวแต่จะขึ้นไม่ได้ กลัวแต่จะรถมีปัญหา หรือกลัวยางรั่วอะไรเงี้ยแต่แบบ แต่เราก็ผ่านมาได้แล้ว แล้วเราก็มาถึงตรงนี้ ได้เห็นวิวแบบนี้ นะ เอ่อดวงอาทิตย์นะครับกำลังจะลับขอบฟ้าทางด้านนู้น ทะเลทางด้านนู้นนะครับ แล้วก็นก เสียงจักจั่นเสียงแมลง บรรยากาศที่ สดชื่น แล้ว มันรู้สึกเหมือน เราได้อยู่บน อะไรสักอย่าง ที่ ที่มันมีแต่เราแล้วก็ เหมือนตัดขาดทุกสิ่งทุกอย่าง คุณรู้ไหมว่าการการที่ผมขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว เรื่องที่ผมคิดมากเรื่องที่ผมเครียด ความทุกข์ทุกอย่างที่ผมเจอมา ที่มันสะสมไว้ มันถูกละลายออกมันถูกปลดปล่อยด้วยด้วยเส้นทางที่ผมขับรถมา วินาทีนั้นน่ะ ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นผมไม่ได้ฟุ้งซ่านถึงเรื่องไหน ผมจะจ่ออยู่กับ แฮนด์รถผม ผมจะจ่ออยู่กับเส้นทางที่ผมกำลังขับ สติของผมสมาธิของผม ถูกนำมาใช้มากที่สุดในชีวิต เกือบจะมากที่สุดในชีวิตในในตอนนั้นตอนที่ขับขึ้นมา สี่กิโลนี้เหมือนทำให้เราบรรลุอะไรบางอย่าง <laughs> มันพูดยากอะแล้วรถผมที่เอาขึ้นมาคุณดูสิเนี่ยร้อยยี่สิบห้า CC เล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ย แต่มันสามารถที่จะ ทำให้ผมได้มาถึงจุดจุดนี้ จุดที่ใครหลายๆคนไม่เคยมา และ จุดเนี้ย มัน <laughs> จะอธิบายไงวะแต่แต่เรามีความสุขกับกับการที่ได้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เว้ย มันมีความสุขจริงๆนะ แล้ว บรรยากาศรอบๆคือ สวย <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะแบบ ถ้ากางเต็นท์ได้ก็คงจะดีแต่มันมันไม่เหมาะหรอกเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยจริงๆมันไม่ไม่มีอะไรเลยจริงๆครับ ห้องน้ำก็ไม่มีของขายก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลย แต่ที่นี่ ก็ถูกขึ้นชื่อใน ในอินเทอร์เน็ตนะครับใน vlog อะไรต่างๆผมไม่รู้ว่าวิธีผมไม่รู้ว่าวิธีการที่แต่ละคนมาเข้ามากันยังไงแต่ แต่สำหรับผม ผมมาด้วยรถคันนี้นี่นี่มาด้วยรถคันนี้แล้วแล้วผมมาถึงที่นี่ ด้วยกำลังของผมเอง มันมันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่ที่ผมรู้สึก รู้สึกมีความสุขมากๆ <laughs> บางทีมันพูดเป็นคำพูดไม่ได้อะลองมาเองแล้วจะรู้ เอ่อ รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ผมคิดว่าความรู้สึกก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่ คงไม่ต่างกันแต่รถเก๋งอย่ารถเก๋งอย่าเลยหมดสิทธิ์เลยรถเก๋งเนี่ย หมดหมดสิทธิ์จริงๆครับแต่ ถ้ารถกระบะก็คงจะต้องเป็น เอ่อ ยังไงยกสูงหน่อยแล้วกันจะดีหน่อยนะครับ ผมคิดว่าทุกคันน่าจะขึ้นมาได้ <laughs> มอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับมอเตอร์ไซค์ได้เลยเนี่ยอย่างรถผมผมยังมาได้เลยเห็นไหมเนี่ยคันเนี้ย ดังนั้นรถรุ่นอื่นไม่น่ามีปัญหาครับขึ้นมาได้ได้สบายกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า CC กำลังยังขึ้นได้เหลือๆนะครับดังนั้นถ้าเป็นรถที่ CC เยอะกว่านี้ก็สบายเลยครับขึ้นมาได้เลย สวัสดีเขาไข่นุ้ยวู้ฮู้ วู้ <laughs> วู้ สวัสดีเขาไข่นุ้ย ได้แรงอก <laughs> คุณผู้ชมคือ ผมเองก็อยากจะอยู่ที่นี่อีกสักพัก อยากที่จะอยู่กินข้าวผมเอาข้าวข้าวมาด้วยนะอยู่ข้างหลังรถนะครับแล้วก็มีน้ำเปล่าด้วยแต่ แต่ผมคิดว่าผมไม่ควรที่จะอยู่ที่นี่จนกระทั่งถึงมืดเพราะ เส้นทางมัน มันเป็นป่าแล้วก็ มันไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยโอเคอาจจะมีบ้านคนอยู่บ้างแต่ว่า มันก็ยังดูอันตรายนะครับแล้วเส้นทางมันไม่ใช่เส้นทางที่แบบขับสบายอ่ะ คือความตั้งใจของผมตอนแรก ผมตั้งใจจะมาดูทะเลหมอกที่นี่ จะออกประมาณตีสี่ตีห้าเพื่อขึ้นมาเขาไข่นุ้ย แล้วพอผมขับขึ้นมา ผมรู้เลยว่า ผมควรต้อง พาใครมาเป็นเพื่อน ผมไม่ควรมาคนเดียวเด็ดขาด <laughs> คือถึงแม้ว่าเราจะมีความสุขกับการที่ได้ขึ้นมา แต่เราก็ต้องมีสตินึกออกไหมครับ ถ้าเกิดว่ามาแบบ มาแล้วมันเสี่ยงต่อต่อตัวเองอย่างเงี้ย ด้วยเส้นทางที่มัน เป็นเหวบ้างเป็นเขาบ้างนะครับขรุขระตลอดเส้นทาง นะ แล้วก็เปลี่ยวมากๆ ต่อให้เราเป็นผู้ชายเราก็ยังต้องรู้สึกแบบเรามาระวังตัวนึกออกไหมครับ ถ้ามาก็อยากจะให้มากันหลายๆคน นะ มันจะอุ่นใจมากกว่า อ่ะผมค้างเรื่องของข้าวใช่ไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ย เนี่ย เราข้าวผัดกะเพรามาด้วยเนี่ยดูดิ กะว่าจะมานั่งกินชิวๆบนนี้นี่แต่แต่ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนใจแล้ว เดี๋ยวอีกสัก เอ่อ ห้านาทีนะครับ ผมก็จะขับรถกลับละ ดื่มน้ำก่อน โอ้หล่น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  สดชื่น กลับแล้วนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย <laughs> ต้องค่อยๆลง โอ้โห โอ้ โอ้โห สรุปคือ เมื่อกี้นี้ก็น่าจะใช่เหมือนกัน แต่ตรงนี้ สวยกว่าตรงนู้นอีก ที่นี่มีโฮมสเตย์ด้วยครับ สวยมากๆเลย แล้วตรงที่ผมไปเมื่อกี้ล่ะ แล้วที่ผมไปเมื่อกี้ มันคือที่ไหนกัน แต่ตรงนี้รู้สึกว่าสวยมากๆ สวยมากๆจริงๆครับ สวยดี ถึงแล้วนี่
อ๋อ นี่มัน
ครับได้หมดยังฮะ
ย มัน มัน มันยังไม่นั่นเลย
และนี่คือเขาไข่นุ้ยของจริงครับเมื่อกี้ตะโกนแล้วเสียงแหบแห้ง นึกว่าตรงนู้นเป็นเขาไข่นุ้ยแต่น่าจะเป็นสวนของใครสักคนหนึ่ง แล้วก็น่าจะเป็นที่นั่งสังสรรค์ของใครสักคนหนึ่ง อายครับ <laughs> แต่ก็ภูมิใจที่ได้มาถึงของจริง และที่นี่คือเขาไข่นุ้ยของจริงนะครับกับบรรยากาศสวยๆเพื่อลองดู พระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินเห็นไหมเห็นไหมพระอาทิตย์ตกดินแล้วตรงนี้ป้ายโลโก้นะป้ายแลนด์มาร์คมีพร้อมเห็นไหม นะครับเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนนะเดี๋ยวผมจะถ่ายเบอร์นะครับเอาไว้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็มาติดต่อ กับคุณลุงนะครับเจ้าของที่ที่นี่ได้นะครับใจดีมากนะครับ แล้วก็ นี่คือบรรยากาศที่ทุกคนจะได้ นะครับท้องฟ้าพระอาทิตย์กำลังตกดิน แล้วก็ อากาศนะครับบรรยากาศที่สวย หายใจบริสุทธิ์นะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูทะเลหมอกอันนี้บอกก่อนนะอันนี้บอกก่อนเลยถามจากเจ้าของมาแล้ว ใครอยากดูทะเลหมอกนะมาที่นี่ได้ทุกวันเออมาได้ทุกวันนะครับมีทุกวันทะเลหมอก สวยงามมากจริงแต่สำหรับเส้นทางที่จะมาก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมตัวสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเส้นทาง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ดูวิวด้านหลังกำลังจะตกดินละ ที่นี่รัฐวิสาหกิจชุมชนนะครับทะเลหมอกอันดามันเบอร์โทรตามนี้นะครับจุดเช็คอินบ้านในหมอกนะครับสวยงามมาก เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูพระอาทิตย์สีแดง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะครับและนี่รถที่ขับขึ้นมานะครับและนี่คือรถของคุณลุงนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ตัวจี๊ดมากตัวจี๊ดตัวจี๊ดนะครับ ถึงไหนถึงกันจริงๆใส่เกียร์หนึ่งนะครับถึงไหนถึงกัน เปิดบริการทุกวันไหมลุง
ทุกวัน
ทุกวันนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราจะมาจองที่พักจองอะไรก็ตามเบอร์ตามนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อแล้วอย่าง มาเนี่ยคือต้องขับรถ แบบไหนมาดีครับพูดถึงว่าเส้นทางควรจะเป็นโฟวินมา
โฟวิน ของลุงก็มีติดต่อติดต่อมาเอารถลุงก็ได้
เรามี อ๋อก็คือถ้าจะขึ้นมาพักที่นี่มีรถรับส่งให้ใช่ไหมครับอ๋อดีเลยเพราะว่าเส้นทางถ้าจะขับมาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ติดต่อมาจะเอารถเอารถ
ติดคุณลุงชื่ออะไรนะลุงใจ
นุ้ยลุงนุ้ย
ลุงนุ้ยนะครับผม
เจ้าของภูเขาแล้ว
โอเคครับ ครับนี่คือลุงนุ้ยนะครับเจ้าของภูเขานะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับติดต่อคุณลุงได้นะครับไม่ต้องเอารถมาเดี๋ยวลุงเข้าไปรับเองถึงหน้าปากทางนะครับ ก็ขอบคุณคุณลุงมากนะครับสำหรับสถานที่ที่สวยและบรรยากาศดีๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บภาพต่อ พูดไปก็ตลกครับ เมื่อกี้นี้ ผมตะโกนสะดังลั่นเขา ว่า เราเจอเขาไข่นุ้ย เราภูมิใจที่เรามาถึง แต่ที่แท้จริงแล้วที่ผมไปนั้น มันยังไม่ถึงเขาไข่นุ้ย เพราะที่เขาไข่นุ้ยที่จริงมันอยู่ตรงนี้ นะครับ ในจุดตรงนี้ และในจุดที่ผมกำลังยืนอยู่นี้ นะครับ เป็นจุดที่ ใครนะครับ ที่มีความต้องการอยากจะ มาสูดบรรยากาศ สดชื่นนะครับ ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน ดูบรรยากาศทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้น ที่นี่สวยงามมาก แล้วก็ เงียบสงบมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้รับสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ อยากจะ ออกจาก safe zone นะครับ อยากจะมาอยู่ในพื้นที่ที่พักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลาย ก็ติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์โทรที่ผมขึ้นเอาไว้ คุณลุงใจดีมากนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่สะดวก นะเรื่องการเดินทาง ไม่มีรถมา สามารถตั้นแนะกับคุณลุงได้ทางเบอร์โทรได้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณลุงไปรับเอง นี่คือบรรยากาศของอีกาบินกลับรัง ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อีกากำลังบินกลับรังครับ สวยงามจริงๆ นี่คือบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกดิน ดวงอาทิตย์สีกลมแดง อย่างที่ทุกคนเห็น ฝูงนกนะครับ บินอยู่เต็มท้องฟ้า บรรยากาศของ หมอก แล้วก็ พื้นดินที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ ทะเลที่อยู่ทางด้านนู้น มันสวยงามจริงๆครับทุกคน มีโอกาสก็อย่าพลาดที่จะมาที่นี่จริงๆครับ ผมไม่ได้คิดที่จะโปรโมทให้ แต่ว่าสิ่งที่ผมได้รับจากการมาที่นี่นั้นมัน มันสุดยอดจริงๆ ดังนั้น ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยว ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ที่น่าสนใจ มากๆอีกหนึ่งที่เลยครับ และนี่คือโฮมสเตย์ ของคุณลุงนะครับ มีอยู่เยอะเลยทางด้านบน อย่างน้อย ก็มาถูก <laughs>